นี่คือแบบจำลองพระเจดีย์ธรรมสิงหบุราจาริยานุสรณ์นะครับ เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมของพระเจดีย์มหา ธรรมสิงหบุราจาริยานุสรณ์เป็นพระเจดีย์ทรงระฆัง บนฐานแปดเหลี่ยม ด้วยแรงบันดาลใจจากพระชัยมงคลเจดีย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันมีความหมายว่าชัยชนะอันเป็นมงคลสูงสุด ภายในพระเจดีย์แบ่งการใช้งานออกเป็น3ชั้น ชั้นล่างสุดเป็นห้องโถงสำหรับประกอบศาสนพิธีและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ชั้นที่2เป็นที่บรรจุพระสรีระสังขารของพระ ธรรมสิงหบุราจารย์จรัญ ฐิตธมฺโม เครื่องอัฐบริขารต่างๆอันรวมถึงส่วนของพิพิธภัณฑ์ ที่บอกเล่าชีวประวัติของท่านและชั้นที่3ชั้นบนสุดเป็นที่บรรจุบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือแบบจำลองพระเจดีย์ธรรมสิงหบุรา จริยานุสรณ์นะครับ วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี แปลเป็นภาษาอังกฤษก็มีนะครับ ภาษาจีนครับผม นี่คือแบบจำลองพระเจดีย์ธรรมสิงหบูรา จริยานุสรณ์ครับ วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัด สิงห์บุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีครับผม สาธุครับ